แจ็คอยู่เอ้ยไม่ใช่สิ นาอีฟอยู่นะเอ้ามีไลน์ทักมาอีกไม่อยากได้จ้า นี่ หูขึ้นแล้วหนี ก็ไม่เห็นมีเลยตรงนี้ต้องปกติต้องมีคนสิ ทำไมไม่มีล่ะ นาอีฟหายไปไหน หานาอีฟไม่เจออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเจอรอยเลือดใครอะ แล้วเขามองไม่เห็น อ้าวมองไม่เห็นหายไปแล้วอ่ะ เขาหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยนี่เอาความจริงๆนะ พี่ไม่รู้ไงว่าคาวบอยอยู่ไหน เฮ้ยพี่ อ้าวตรงนี้ก็ไม่มีเดี๋ยวต้องไปอยู่ตรงนั้นแน่เลยอุ้ยเจอคนแล้ว นั่นมันอีไร นั่นนายอีฟไปไหนอ่ะ บัดดีนายอีฟ นี่เนี่ยโอ้ไม่โดนนายอีนี่จะติ๊กเกอร์ให้นี่ไงมาเป็นมิตรกันนะ ไม่อย่ามายุ่งกับฉันจะหนีออกไป มานี่เดี๋ยวพาไปปั่นไฟเอ้าไม่โดนอีก จะไปไหนเดี๋ยวก็หนีเอาไปซะแล้ว รอก่อนเนี่ยติดสติกเกอร์ให้แล้วเขาอ้อนแล้ว เดี๋ยวจะหนี จะไปปั่นดีๆเดี๋ยวปั่นให้น้ำตาฮะนายอีฟไม่อย่าไปยุ่ง ไม่โดนไม่โดนหรอก จะไปไหนฮะ จะไปไหนเนี่ยติดสติกเกอร์ให้แล้ว อ้อนอย่างนี้ไม่ไปก็โดนไปหนึ่งขั้นเอาไม่โดน มั่วโดนซะแล้ว มาตีหนึ่งขั้นโอ้ยติดอ้าวด้วย จะไปไหนฮะ ว่ามันไม่รักกันก็ ไม่ต้องมาตีหนึ่งที EA ไม่รักกันใช่ไหมมา จะไปไหน หยุดก่อนอี อย่า ตายไปเลยนะ แล้วใครมาปั่นไฟตรงนี้ขอ ไปนั่งเก้าอี้ซะถ้าไม่ปั่นไฟ ก็ไปนั่งเก้าอี้จบ โอเคแล้วทีหลังก็ต้องมาเจอกันอีกเจอคนแล้ว สมศรีเธอจะไปไหนเธอจะไปช่วยนายอีฟไงไม่ให้ช่วยหรอก มารอเข้ามาตีก็ตี โอ้ไม่โดนอะ นี่แน่โดนเลยเอ้าไม่โดนนาอีเหมือนกัน ไม่เป็นไรเจ้าหมอนสีหนีไปเลย เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ เจ้าหมอนสีเมื่อกี้แกปล่อยใครฮะ ปล่อยแล้วก็ต้องโดนตีเอาไม่โดน แล้วไม่โดนหรอกนะเธอนั่นแหละ ที่ใช้ใบมีดไม่เป็น ไม่จริง
Nope.
โอ๊ยโอ้โหก็มันจริงนี่นะโอ้ไม่โดนอีกแล้ว
Nope.
แล้วจะไปไหนไม่มีคนเปิดของได้เลย จะไปไหนอ้อ โดนเต็มๆไปเลยโดนเต็มๆไปเลยทำไมทำกับฉันอย่างนี้ทำกับฉันอย่างนี้ปล่อยฉันไปเถอะนะ นะ เอาล่ะนั่งเก้าอี้ไปเลย เอาล่ะส่วนนายอีอ๋อ ขึ้นมาอ้าวโดนตีแล้วนายอี ไปไหนก็ไปซะ โอเคเฮ้ยอย่า เฮ้ยปล่อยปล่อยนะปล่อยปล่อยเอื้อไปนั่งเก้าอี้เลยซะเอ๊ะจะมีคนมาช่วยไหมนะ อืม อืมอ๋อมีคนมาช่วยแล้วนี่ไงคาวบอย ทำไมแกจะไปไหนฮะอ้าวไม่โดนอีก ถือไม้ดีๆก็ได้นะบางที ถ้าจะไปช่วยคนอื่น นี่โดนโดนโดนดีดงโดนดี
Nope.
อ๋อโดนแล้วนั่นก็หลบ ตีโอ้โหโดนเต็ม เต็มเลยไปนั่งเก้าอี้ซะ โอ้ยจะกดทำไมเนี่ยโอ้ยปล่อยนะปล่อยปล่อย เฮ้ยจะปล่อยออกไปเร็ว เร็วอ่ะไม่ นี่ว่าแต่ เราจะ teleport ไปตรงไหนดีนะอ้าวมีคนปั่นเครื่องเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง โอเคฉันว่าต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย <coughs> เจ็บคอเลยป่ะ อ้าวหวัดดี ดีเป็นไงล่ะ โอ้ยโดน ไหนนี่เนี่ยมีการ นี่ไงโดนเต็มๆเลย งั้นวาร์ปกลับไปที่เก้าอี้ เอาช่วยสิช่วยสิฟาดหนีโอ ทำไมได้ไม่ ทำไมนายโดนตีซะก่อน จะไปไหนฮะเหลือแค่คนเดียวแล้วเราต้องฆ่ามันไปเลย อ๋อไม่โดน ไม่ ไงก็มาช่วยฉันหน่อยสิช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้ฉันกำลังจะตาย เชื่อตายเลย เอาล่ะ